Horo hiso.
แล้วค่ะคุณผู้ชมขาในช่วงนี้นะคะเคาะประตูดูดวงวันนี้เราได้รับเกียรติเลยนะคะจากเด็กหนุ่มไฟแรงนักธุรกิจรุ่นเยาว์ที่เรียกว่ากำลังมาแรงมากในขณะนี้เลยนะคะเขาชื่อเสียงเรียงนามน่ารักคิคุอนุเนะมากเลยและน่ารักด้วยนั่งอยู่ข้างๆน้องแล้วว่าเดี๋ยวเขาแนะนำตัวเองดีกว่าว่าเขาชื่ออะไรนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคร
ับสวัสดีคัรับ
บ
อ่านแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรยังไงคะ
ครับก็ชื่อปิ๊กรชตะเครือเต็มนะครับ
หรือคนผู้ชมบอกคุณปิ๊กปิ๊กอ๋อคุณปิ๊กไง
อ๋อ
เนอะพี่วันเกี่ยวกับความงามนู่นนี่นั่นถาม
ใช่
อืม
ว่ากันไปถามก่อนเลยว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ
อายุ26ครับ
โอ้โห
คำถามคืออายุ26ไม่ต่างกับน้องมาก ทำไมหน้าฉันแก่มากเลย
จะบอกว่าวัยเดียวกัน
วัยเดียวกันรุ่นราวคราวเดียวกัน
เหรอ อุยแล้วทำไมรวยอย่างเงี้ย
ทำอะไรยังไง
ยังเลยครับ
<laughs> อ๋
แต่
<laughs> ก็
อ
เราเพิ่งจบ
กำลังที่
กำลัง
ครับ
อ่ะ
ใช่ไหม
กำลังจะรวย
งั้นถาม กำลังจะรวยเขาเรียกว่ารวยอยู่แล้วต้องถามก่อนว่า
ใช่ไหม
เรียนสาขาในไหนมาคะจบอะไรมา
อ่า
ครับก็ปิ๊กนะฮะจบจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ
โอ้โห
พอฟังพอเขาบอกว่าห่างจากบอกว่าเป็นคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
ครับ อืม
ครับ
มันไม่น่ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามหรืออะไรเกิดขึ้นอย่างนี้เลย
ครับ
คิดถามก่อนเลยว่าคิดยังไงถึงทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรประเภทนี้
ก็ตอนที่เราเรียนเนี่ยนะฮะเราก็คิดว่าเราต้องเรียนให้เก่งเก่งที่สุดเพื่อที่เราอยากจะมีฐานะดีอยากจะรวยอยากจะมีเงินอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
เราก็ต้องเรียนให้เก่งเก่งที่สุดแต่พอเราเรียนจบมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับเรามาทำงานประจำเนี่ยมันรู้สึกว่า สตาร์ทเงินเดือน10,000 กว่าบาทเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะรวยเราก็ลองคูณดูว่าอีก10 ปี20 ปีเมื่อไหร่เราจะรวยอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจออกจากงานประจำแล้วก็มาทำธุรกิจ
อ๋อ
ครับ
แล้วทำไมคิดว่ามาจับเกี่ยวกับธุรกิจอาหารเสริมความงามอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็
ทำไมไม่ทำแบบเป็นรับเหมาเพราะเห็นจบวิศวะคอมพิวเตอร์เงี้ยน่าจะ
ครับ
ใช่
รับเหมาออกแบบตกแต่งภายในหรือเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับวิศวะเนี่ย
อืม
ครับ
สาขาตัวเองจบมา
ก็ เราต้องขายของที่สามารถที่จะขายได้ทุกที่
อืม
สามารถขายในโลกโซเชียลมีเดียได้ขายในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมองว่า ต้องเป็นธุรกิจที่มันหยิบจับต้องได้
อืม
แล้วก็ความงามเนี่ยทุกๆคนนะครับก็อยากจะมีความสวยความหล่อดู
อืม
ค่ะ
ดีทุกคน
อืม
นะครับปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าทุกคนอยากจะหล่อสวยดูดีแล้วที่สำคัญสุขภาพดีด้วย
ค่ะ
อ
อ๋
นะครับ
ื
อ
ม
ใช่
ปกติเราเน้นสวยเน้นหล่อเนาะเราไม่ค่อยเน้น
ใช่ใช่
ใช่
เรื่องสุขภาพเท่าไหร่
ก็
อืม
งั้นถามก่อนว่าก่อนที่จะมาทำธุรกิจเนี่ยทำอะไรมาก่อนคะคุณ
ครับ ครับ
ว่า
ปิ๊ก
ก็หลังจากเรียนจบนะครับก็
ค่ะ
มาเป็นพนักงานประจำนะครับ
อืม
ที่ แบงค์หนึ่งนะครับ
ไปธนาคารอืม
ปีหนึ่ง ครับ
ปีหนึ่งเลย
ใช่ครับทำอยู่ปีหนึ่งก็รู้สึกว่าเราก็มองหัวหน้างานเราครับเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะรวยนะทำไมเขา
โอ้โห
มีหนี้มีสินมีทุก
มองไปถึงข้างหน้าเลยมองข้างๆอีก
ใช่ครับก็เราก็แบบเฮ้ยทำไมเขามียังมีหนี้อยู่เลยยังมีหนี้บัตรเครดิตยังมีอะไรอยู่เลยทั้งๆที่เขาทำงานมาแล้ว10กว่าปีอย่างเงี้ยเราก็ถ้าเกิดเรายังทำงานเหมือนเขาอีกนะครับ 10กว่าปีข้างหน้าเราก็เป็นเหมือนเขานี่แหละ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราก็เลยมองว่า คนที่จะรวยเนี่ยคือนักธุรกิจที่เขาต้องค้าขายทำมาหากินค้าขายอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืม อืม
สนใจเปลี่ยน
เปลี่ยนอืม
ครับเปลี่ยนมาดูในเรื่องของธุรกิจ
งั้นแอบถามคุณบิ๊กหน่อยอันนี้สำหรับเรารุ่นราวคราวเดียวกันเราก็เคยคิดเหมือนกันนะคุณหมอกับ
ครับ
พูดงี้เราออกห่างเลย
คุณบิ๊กคุณปิ๊กว่า เราก็อยากจะทำเกี่ยวกับธุรกิจของเราเองเหมือน
ครับ
อืม
กัน
ครับ
อืม
แล้ว คุณปิ๊กทำไมคิดว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ดีหรือมองการตลาดว่ามันดีมากสำหรับเมืองไทยล่ะ
อืม
สำหรับธุรกิจความงามขนาดนี้
ครับ
อืม
จริงๆธุรกิจความงามของเมืองไทยเราเนี่ย
อืม
เป็นกระแส มาค่อนข้างที่จะยาวนานละ
อืม
นะครับแล้วก็ คนไทยเนี่ยอยากขาว
อ๋อจริงจริง
อืม
ทุกคนอยากขาวครับ
อยากขาวจริงนี่น้องดำปื้อสุดฤทธิ์เลยนะ
โอ้โ
แล้ว
<laughs> เออ
ห
ใช่แล้วที่สำคัญเมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะฮะเมืองร้อนดังนั้นเนี่ยต่อม
ค่ะ
เขาเรียก
เหงื่อ
ต่อมเหงื่อ
ต่อมเหงือกต่อมอะไรของเรา
เหงื่อ
ต่อมไขมันเนี่ยจะทำงานหนัก
อืม
กว่ามนุษย์ชาติอื่น
มากใช่ครับดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เป็นสิ
อืม
<laughs> ค่ะ
ว
อ๋อ
เป็นฝ้าเป็นกระง่ายอย่างเงี้ยเราก็เลย
อ๋อเออ
อืม
คลอด
จริงๆนะ
ใช่ใช่
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่มาบำรุงในเรื่องของผิวพรรณ
อ
อ
ในเรื่อืง
ืม
ม
ของผิวหน้าความขาวรักษาสิวฝ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอ
อืม
้
งั้นถามคุณบิ๊กหน่อยค่ะว่าไอ้ตัวเนี้ยอันนี้แอบถามนิดนึงว่ามันต่างกับตัวอื่นไงเพราะเราเห็นเอะอะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ครับ
อ๋ออ๋อ
ขาว เดี๋ยวขาวเดี๋ยวขาวค่ะฉันเห็นขาวโอ
ต้องนี่ก็ขาวนี่ก็ขาว อืม้
ครับตัวนี้ก็คือชาลิสนะฮะตัวนี้นะครับก็คือจะ
อืม ตัวนี้นะคะอ
รักษาสิวนะครับ
อ๋
ืม
ฝ้ากระรอยดำด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันจะขาว
อ จะขาวด้วยโอ้โ
อื
ขาวขาว
ห
ม
มากกว่ากูต้าแล้วก็
อ
อืม
ขาวแบืบอมชมพูด้วยครับ
ม ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเอออันนี้เห็นคุณบิ๊กบอกว่าออกเรื่องของสุขภาพด้วย
อืม
ใช่ครับ
อ๋อ
สุขภาพยังไงครับคุณบิ๊กมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องสุขภาพ
คือ ตัวนี้นะครับก็จะมีโคเอนไซม์ Q10 นะครับมากกว่า
ค่ะ แบรนด์อื่นทั่วไป
ใช่
อืม
มากกว่า เมล็ดองุ่นนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
มากถึง800เท่านะครับแล้วก็มีวิตามินซีเนี่ยที่ได้จากส้มเนี่ยนะครับมากถึง
หู ค่ะ มากกว่า
6,000 เท่า
หูเดี๋ยวนะ
โอ้โห
ใช่ครับ
วิตามินซีมากกว่าพันเท่า
ใช่ครับคือมันได้มาจากตัวหนึ่งก็คือตัวแอสตาแซนทินหรือว่าสาหร่ายแดง
อ๋อเดี๋ยวนะที่เคยเห็นไงที่เขาชอบ
ใช่
อืม
โฆษณาในพวกเครื่องดื่มบำรุงอาหารปกติทั่วไปอ่ะ
อืม
ใช่
เรา
อืม
ครับ
เห็นแต่อันนั้นแพงมากเลยนะ
อืม
ครับ
อืมอุ้ยเดี๋ยวนี้ถามก่อนในการทำธุรกิจเริ่มต้นน่ะมันยากน้อยแค่ไหนมันต้องใช้
ครับ
เงินลงทุนเท่าไหร่เอออย่างเงี้ยเพราะบางทีคนอยากทำเขาอยากรู้ว่าเออถ้าเราจะเป็นนักธุรกิจ
อ่า ใช่เผื่อ อืม
ครับ
เราอยากลงทุนอย่างเงี้ยต้องใช้เงิน
อืม
ครับ
ลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่
เท่าไหร่
ครับ
อืม
คือในเรื่องของการลงทุนนะฮะ
อืม
มันก็ดูที่ขนาดของธุรกิจ อย่างตัวปิ๊กเองเนี่ยปิ๊กจะใส่ใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์เป็นอันดับแรกนะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยก็จะมาอันดับที่สอง
อืม
แต่การลงทุนเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ต้นทุนที่ต่ำเพื่อที่จะได้กำไรส่วนต่างเนี่ย
ค่ะ
ให้มันเยอะเนี่ยนะครับ ก็ต้อง มีการสต็อกหรือว่ามีการสั่งซื้อหรือขึ้น product นะครับในจำนวนเยอะๆก็ต้องใช้ทุนเยอะ
อืม
ก็
อืม
อ่า
ง่ายๆเลยครับก็คือถ้าเรามีทุนเยอะนะครับ ก็คือต้นทุนเนี่ยมันจะถูกลง
อ๋อเออเออง่ายๆเนาะง่าย
ใช่ครับ ในการที่เราจะสั่งimport ในเรื่องของ
ๆของเข้ามา
ingredient เข้ามาเนี่ยถ้าเราสั่งไป10,000กล่องก็จะได้อีก
อืม
rate หนึ่งแสนกล่องก็จะได้อีก rate หนึ่งคือราคามันจะแตกต่างกันเยอะมากใช่ครับ
อ๋อ เหมือนส่วนลดเหมือนส่วนลดอืม
อ๋อถ้าเราสั่งของมากมาเท่าไหร่ส่วนลดมันจะเริ่มถูกลง
ใช่ฮะ
เออก็
เรื่อย
ใช่ครับ
คือส่วนลดก็คือกำไรของเราใช่ไหม
ๆอ๋
ถูกต้องครับ
อ๋อ
อเออวิธีคิดง่ายๆเนาะในการทำ
ใช
ค่รับ
อันนี้แอบทราบมานะ
หืม
ว่าคุณปิ๊กเนี่ย
ครับ
แอบของเงินคุณแม่
อ๋อ
8 หลักอ่ะ
โอ้
โอ้
โอ้แอบทราบมาจริงหรือเปล่าคะเนี่ยแอบถามกัน8 หลักมาทำไมตัดสินใจแบบ
จริงเหรอ แปดหลักเนี่ยนะ
โอ้ฉันต้อง8
คือ
หลักเลยเหรอ
ต้องบอกเลยว่าเงินที่ลงทุนนะครับไม่ได้มาจากครอบครัวเลย
ค่ะ
นะครับก็คือมีการทำธุรกิจมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ
อ๋ออัน
อ๋อ
ใช่ครับ
นี้แอบถามได้ไหมคะว่าทำธุรกิจอะไรกันมาก่อน
ก็ก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมนี่แหละครับแต่ว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่าย
อ๋อ อ๋อ
ที่ไม่ใช่ product ของเราเองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของซื้อมาขายไปนะครับเป็น
อ๋อ อ๋อ
ตัวกลาง
อ๋อเป็นเหมือนพ่อค้า
อืม
ใช่
คนกลางนั่นเองอ๋อเราก็ตกใจนะหู8
ใช่ครับ
หลัก
แปดหลักนี่99 ล้านเหรอ
ไม่ใช่ อาจารย์แหมเยอะมากเลยนะอ่ะ
99 ล้านอะแปดหลักอ่ะเอออืม
เออ นะเอามาต่อมาต่อมาต่อต้องถามก่อนว่าพอตัดสินใจขายกับขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้ละ
จ๋า
อ่ะ
ครับ
ขายดีไหมคะพอเริ่มขายแล้วในช่วงระยะหนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
ก็คือตัวนี้นะครับชาลิสนะครับเปิดตลาดมา2 เดือนนะครับก็ยอดขาย7
2 เดือน
หลักตั้งแต่เดือนแรกเลยครับ
โอ้โห
เดือนละ7 หลักเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้เยอะมากเลยนะ
อีกหลักหนึ่งก็คืนทุนเลย
เออต้องถามตอนนี้คืนทุนหรือยังคะสำหรับการทำธุรกิจครั้งนี้
อืมอืม
คิดว่าน่าจะเดือนที่3ครับจะคืนทุน
โอ้ยอีกไม่กี่เดือนนะนี่
ครับก็อีกเดือนนี้น่าจะเดือนนี้คืนทุน
เดือนนี้คืนทุน
เดือนโอ้โห
ครับ
เป็นนักธุรกิจที่เปิดตัวสินค้าได้เร็วมาก
อ๋อ
แล้วคืนทุนได้เร็วมากเพราะปกติเราเคยเห็นพวกผลิตภัณฑ์ตามอย่างเงี้ยอื่นๆนะ
อืม
ครับ
พอทำแล้ว
อืม
กว่าจะคืนทุนอีกประมาณ 3-4 ปี
ใช่
3 เดือนคืนทุนแล้วค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
อลังการ
ก็ฝีมือดีอะคุณโบกัสด้วยนะอ๋อ
เออเพราะอันนี้ต้องบอกด้วยนะว่าของถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยก็คือดังนั้นคืนทุนยากนะคุณพี่เขาถึงบอกต่อบอกต่อมาเรื่อยๆงั้นถามก่อนว่าพอเราเป็นเจ้าของธุรกิจเองละปกติเราเป็นลูกน้องเขา
อืม ใช่ ใช่ อืม
ครับ
มากมายหลายก่ายกองขนาดเนี้ยมันต่างกันยังไงครับพอเราเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ กับการเป็นลูกน้องเขา
อ่ะ
อืม
แตกต่างกันเยอะมากครับตอนที่เราเป็นลูกน้องเขาหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าของเขาที่เขาทำการตลาดอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็คิดแค่ว่า
ค่ะ อืม อืม
ซื้อมาขายไปนะครับบวกกำไร อยากได้เยอะก็บวกเยอะอยากได้น้อยก็
อืม
อืม
บวกน้อยนะ
อ
อืม
ครับแล้วก็ดูราคาตามท้องตลาดนะเช็คดูในเน็ตว่าราคาเท่าไหร่นู่นนี่นั่นมีหน้าที่ขายชนกับลูกค้าอย่างเดียวนะครับ
ืม โอ
อืม
แต่พอเรามาเป็นเจ้าของเองนะฮะเราต้องวางแผนทุกอย่างเลยตั้งแต่
้
product นะครับที่ออก ingredient นะครับวางแผนการตลาดดาราที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็โอ้หลายอย่างมากครับแล้วก็เครียดใช่ครับบางทีจ่ายเงินไปเฮ้ยทำไมการตลาดไม่ได้ดังใจอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เครียดหลายอย่างด้วย
หลายอย่างเลยทุกอย่างเลย ไม่เดินเลยใช่ไหม อืม
อันนี้เข้าใจนะคน
อันใช่ใช่
ครับ
พอคนเริ่มเป็นหัวหน้าคนจะเริ่มแบบ
อ๋อ
ครับ
โอ๊ยทุกอย่างคำนวณเยอะมาก
คำนวณคำนวณหมดเลย
ปวดหัวมากไหม
ปวดหัวครับ
ปวดหัว
ภายใน2 เดือนนี้นอนไม่หลับมีนอนไม่หลับไหม
โอ้ต้อง กินยา
โอ้โห
นอนหลับเหมือนกันครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อืม
อ่ะแล้วฉันต้องคิดแล้วนะ
แป
<laughs> คนธุรกิจจะต้องรับภาวะนี้อ่ะ
ดหลักอ่ะโอ้แปดหลักมันลงทุนไปอะเนาะ
เยอะเยอะมากเยอะ
ใช่ครับ
อืม
มากพอมาเป็นอย่างนี้เนาะก็เข้าใจ
โอ้แต่มันคืนแป๊บเดียวอุ้ยใจชื้นขึ้นมาปัจจุบันตอนนี้ชื้นนะใจชื้นเนี่ย
ชื้นไหมคะ
เริ่มเริ่มโอเคขึ้นแล้วเริ่มแบบยิ้มได้ครับ
เริ่มเห็นตัวเลขกำไรแล้ว <laughs> เริ่มยิ้มได้
ครับ
น่ารักน่ารักอ่ะ
ใช่ครับ
เอางี้ในฐานะเราเป็นคนรุ่นใหม่ในการทำงานมีคนเคยบอกค่ะคุณส่วนใหญ่เขาชอบบอกกันเสมอว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพอทำงานแล้วแม่งไม่ค่อยทนวิขอโทษนะคะ
ครับ อ่ะ <laughs>
อันนี้พูดตามเจ้าหน้าเขาพูดมา
อันนี้อารมณ์แห่งตนหรือเปล่าเนี่ย
อารมณ์ส่วนตนบอกว่าทำงานไม่ทน
ครับ
แล้วก็แบบชอบแบบไม่อดทนเลยอ่ะทำไปก็ทำแต่บริษัทก็ไม่นานเดี๋ยวออกทำไปปุ๊บอ้อยไม่ไหวแล้วงานหนักออกดีกว่าอย่างเงี้ยแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆในฐานะคุณปิ๊กเองเนี่ยเคยเป็นลูกจ้างเขามาก่อนหรือเป็นลูกน้องเขามาก่อนเนี่ย
เก็บกด อ่า อ่า อืม อืม
ครับ
แล้วก่อนจะมาเปิดบริษัทด้วยของตัวเองเนี่ยมีความคิดอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างที่คนชอบพูดว่าเด็กใหม่เนี่ยทำงานไม่ทนเลย
อืมของตัวเอง
ครับ
อืม
อืม
ก็สำหรับตัวปิ๊กนะครับก็ ปิ๊กมองว่าบางทีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามี ความมั่นใจเนี่ยมากกว่าเดิม
อืม ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบเด็กรุ่นเด็กสมัยก่อนกับเด็กปัจจุบันนี้นะครับความมั่นใจเนี่ยจะแตกต่างกันเด็กสมัยนี้จะมีความมั่นใจสูงนะครับบางคนเรียนจบมาปุ๊บไม่ทำงานด้วยไปขาย
อืม
อืม
เสื้อผ้าขายเครื่องสำอางขายอะไรอย่างเงี้ยครับตามตลาดนัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเ
อืมอืมอืม
อืม
พราะเขามองว่า เขามีศักยภาพมากพอมากกว่านั้นอะไรเงี้ยอีกมุมมองหนึ่งนะครับส่วนอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยก็
อืม
เป็นเด็กที่ รุ่นใหม่ที่แบบ
อืม
อาจจะเลี้ยงดูมาด้วยความสบายใจสบายจน
สบายอืม
จนเชิญชินติดตัวมา
ชินใช่ครับก็เลยไม่สามารถทำงานได้เงี้ยก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยบางคน
อืม
ครึ่งเดือนเปลี่ยนงานทีหนึ่งก็มี
อืม อืม
โอ้โห
นะครับ
งั้นอยากให้คุณปิ๊กเนี่ยเป็นตัวแทนเด็กวัยรุ่นหน่อยลองบอกกับคุณพ่อคุณแม่ทับสำหรับเด็กที่ทำงานด้วยตัวเองแต่คุณแม่เขาวาดฝันว่าลูกฉันต้องเป็นข้าราชการบ้างล่ะลูกฉันต้องทำเป็นพนักงานอยู่ที่นี่บ้างล่ะมันจะดีเพื่อความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ๋อ อ๋อ อืม
ครับ
ละเราเป็นคนที่เปิดธุรกิจเอง
อืม
ทำค้าขายเองอะไรเองเงี้ยค่ะอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ที่น้องที่กำลังนั่งฟังอยู่นะตอนนี้บ้างอืม
ครับ ก็ อยากจะบอกน้องๆนะครับว่า
อืม
สิ่ง แรกเลยนะครับก็คือต้องทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆ
อืม
นะครับคือต้องค้นหาครับตัวตนของเราว่าเราชอบอะไรแล้วรักอะไรเราต้องทำตามที่เรารัก แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ต้องมีความอดทนนะครับ
อืม
ทำแล้วต้องทำต้องอดทนต้องมุ่งมั่นนะครับต้องสู้ครับ
อืมแล้วตอนนี้เห็นว่าคุณบิ๊กเองเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นผู้บริหารใหม่เนาะรุ่นใหม่แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
อืม ใช่
และถ้าสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังจะเปิดธุรกิจอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่มีอะไรจะแนะนำน้องๆไหมคะว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนดีเริ่มทำยังไงเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณ
ครับ ครับ
ใช่
ปิ๊กค่ะ
ถูกต้อง
ครับ
อืม
ก็เริ่มแรกเลยนะครับคือศึกษานะครับ
อืม
ให้ เข้าใจ แล้วก็ให้แบบมันลึกลึกถึงข้างในเลยจริงๆแล้วก็ลองไปเป็นลูกน้องเขาก่อน
ค่ะ
อ๋อ
นะครับต้องไปศึกษาไปเป็นลูกต้องทำทุกตำแหน่งอะครับ
อืมโอ้ข้อดี ในบริษัท
ในบริษัทในหน้าที่ของเราไปลองเป็นลูกน้องเขานะครับเพราะเพื่อที่จะเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะเรียนรู้อะไรคือเรียนรู้ปัญหา
อืม อ
อ
เว
ื
ื
ลา
ม
ม
เกิดปัญหาแล้วเราจะแก้ไขยังไง
อ๋
ครับ
ใช่ใช่
อ คือดังนั้นว่าถ้าเราเป็นทุกอย่างอ๋อเข้าใจละ
เราก็จะรู้ทุกอย่างรู้
ครับ
อืม
ปัญหา
ข้อดีของคุณปิ๊กอย่างหนึ่งเนื่องจากทางบ้านมีเจ้าของเป็นบริษัทเหมือนค้าส่งนี้ดูถูกต้องแล้วว่า
อืม อืม อืม
เขาก็เลยได้ฝึกทุกๆอย่างเขาเลยสามารถที่เปิดธุรกิจนี้ได้
ใช่
พอเปิดธุรกิจแล้วเขารู้เลยว่าตรงไหนต้องทำอะไรและตรงไหนข้อผิดพลาดเราจะไม่ต้องทำ
อ๋อ ใช่
อ๋อเออนะเราต้องทำทุกอย่างจริงนะ
อืม ปลอมตัวไปค้นหารักด้วยเปล่า
<laughs> อย่างนี้หรือเปล่าถามหน่อยมีแฟนหรือยังคะ
<laughs> อืม อ่า
<laughs> อยากรู้เรื่องความรักความรักเป็นยังไงคะตอนนี้
โอ้ย
ครับตอนนี้ยังครับก็
อ่ะ
ยังสนุกกับงานครับก็
ยังสนุกกับงาน
อืม
ทำงานเรื่อยๆ
ตั้งเป้าตัวเองครับมองอนาคตว่าตัวเองจะมีครอบครัวเมื่ออายุประมาณเท่าไหร่ยังไงหรือมาเริ่มมองเรื่องความรักไว้เท่าไหร่
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่มองครับเพราะว่า
อืม
ยังมีหน้าที่ในการทำธุรกิจแล้วก็ดูแล
อืม อืม
ครอบครัวอยู่
โอ
ต้องถามคุณบิ๊กว่าตอนนี้มีเรื่องกังวลอะไรอยู่ในใจบ้างไหมคะ
้ อืม
กังวลเลยจริงๆก็คือเรื่องธุรกิจนั่นแหละฮะ
เออ
ว่า เราจะไปทางไหนนะครับจะเติบโตได้สักเท่าไหร่
อืม อืม
นะครับ
อ่ะอย่างนี้ คุณปิ๊กเชื่อเรื่องดวงไหมคะ
อ่า
<laughs> มันคือรายการของเราค่ะเราต้องให้ดูดวงอย่างนี้
เลิกคอนเซ็ปต์ของเราอืม
ครับ
อืม
ก็เชื่อครับเชื่อ
อ่ะ
เออ
เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเลย
มีคนเชื่อเออ
จน
จนมัน
มีครั้งหนึ่ง
ใช่ครับมีครั้งหนึ่งที่เขาเป๊ะเลยครับ
อย่างนี้มาดูของอาจารย์เราเป๊ะ เป๊ะพูดตรงนี้ลองดูนะคะเดี๋ยววันนี้ให้อาจารย์
เดี๋ยวผม
ครับ
ขอดูลายมือก่อน
จัดการเลยค่ะ
ขอดูลายมือวัยรุ่นนะครับคือแปลความหมายว่าเป็นคนกล้าคิดตัดสินใจเลยนะเห็นลายมือนะครับเส้นจิตใจขึ้นซ้อนสองเส้น
<laughs> อยากดู
ดูนะคนที่มีเส้นจิตใจขึ้นซ้อนสองเส้นเนี่ยเขาจะเป็นความตั้งใจทะเยอทะยานหรือความมุ่งมั่นนะครับเส้นลายมือก็ถือว่าเป็นคนใจร้อนเหมือนกันนะเพราะว่าบ่งบอกถึงการตรงไปตรงมามีความเป็นตัวของตัวเองมีความเด็ดเดี่ยวแต่ไม่ต้องกลัวลายมือนี้รวยแน่นอนเพราะเส้นอาทิตย์เต็มเลยเส้นอาทิตย์เป็นแบบดวงดาวเลยครับสองเส้นสามเส้นเลยนะครับคนที่มีเส้นอาทิตย์ยาวแล้วก็มีเส้นแบบเยอะนี่ครับแปลความหมายว่ายิ่งอายุเยอะหลายบริษัทนะเท่าที่เห็นมานะประสบความสำเร็จหลายๆอย่างตอนต้นชีวิตเนี่ยเราดูตรงไหนความใจร้อนหรืออะไรเงี้ยเส้นชีวิตมันจะเป็นเส้นที่แตก
ค่ะ ใช่
พวกเส้นที่แตกอารมณ์กันตรงไปตรงมาคือแปลความหมายขี้โลกด้วยเหมือนกันนะคือเส้นชีวิตมันสำคัญคือรากฐานของความเป็นอยู่ของการถูกเลี้ยงดูมาเป็นไงหรือนิสัยถ้าเส้นแตกก็คือพูดจาตรงแกงมีความตัวเองงอนเก่งหรืออะไรตัวนี้เหมือนกันคือพูดง่ายว่าลักษณะเฉพาะในบ้านนะจะเป็นเฉพาะในบ้านแต่โลกภายนอกเขาเป็นคนที่ take care คนได้นะครับเส้นจิตใจขึ้นซ้อนสองเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นจิตใจอยู่สูงมีความเป็นตัวตัวเองกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าที่จะทำอะไรแล้วแต่ข้อที่ดีของตัวเราเองจากลายมือที่เส้นจิตใจตัวนี้เด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจแล้วก็ที่สำคัญนะมักจะเจอคนรู้จักคนเยอะด้วยกว้างขวางด้วยคือแปลความหมายว่าความใจกว้างความเป็นตัวตัวเองเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดนักบริหารการเงินเพราะเส้นวาสนาขนานคู่กับชีวิตเลยก็ถือว่าเกิดมาในครอบครัวที่ดีอุดมสมบูรณ์มีความเป็นจินตนาการช่างคิดช่างใฝ่ฝันหรืออะไรของตัวเองนะครับอ่ะมาดูเดี๋ยวเราจะดูไพ่นะครับ
ค่ะ
มาดูไพ่ว่าเป็นไง
มาดูไพ่กันเป็นยังไง
เศรษฐีเนี่ยคนร่ำรวยเนี่ยต้องมีอะไร9เหรียญ10เหรียญคิงเหรียญหรือเหรียญเด่นๆหน่อยนะครับไพ่จะขึ้นมาตามเป็นตัวเราเองเลยฟ้องด้วยรูปภาพ
มาดูพื้นฐานหน่อย
นะครับไพ่ซีมันจะฟ้องด้วยรูปภาพลายมือบางทีหมอมคนมั่วไหมหรืออะไรเงี้ยนะ
ชอบมั่วหรือเปล่าบางคนชอบไม่ค่อยเชื่อถือในเรื่องนี้เท่าไหร่ไง
ถูกต้อง ลายมือรูปภาพไพ่24มือซ้ายวางบนไพ่เลยครับอธิษฐานทำจิตใจให้สบายนะครับ
นี่ ค่ะ
แกอธิษฐานอะไรเลย แล้วแต่ แล้วตัดไพ่หนึ่งกล่อง โอเครวยรวยรวย <laughs> นะครับแล้วก็รวมไพ่นะครับอันไหนขึ้นก่อนก็ได้ไพ่จะพ้องพื้นฐานนิสัยใจคอเป็นไงทรัพย์สินความแกร่งดูนะครับเลือกให้10ใบซ้ายหรือขวาเลือกได้เลยครับ
มือซ้ายมือขวาได้เลย
ได้เลย
ได้หมดเลยค่ะ
ถ้าแม่นก็แม่นถ้าไม่แม่นทำไงก็ไม่แม่น <laughs> หนึ่งนะครับรวมกันไว้เลยได้ครับ
ค่ะ ตอนนี้กำลังใช้สมาธิอย่างมากนะคะ <laughs> แต่น้องนี่แหละคือตัวขัดสมาธิ
<laughs> เราสบายๆไง
เฮ้ยเราก็ต้องลุ้นไงเพราะน้องเคยไปขัดสมาธิโดนด่ากลับนี่เงียบๆจะ
ครับผม
อ่ะ
สมาธิ
ดูนะ10 ใบนะครับพื้นฐานดวงชะตาใบแรกสำคัญที่สุดพ่อค้าวันนี้ก็เป็นเหรียญไปถ้าเป็นดาบก็อัตตาหิอัตโนนาโถใบแรกโอ้โห10
อืม
เหรียญเลยโอ้โหรวยเลย9
เห็นไหม
เหรียญ10 เหรียญคิงเหรียญก็เรียกว่ามีฐานะการเงินการทอง10
ครับ
เหรียญก็ลงทุนเขาเรียกว่า2 หลัก8 หลักได้คือ10 เหรียญเนี่ย
ได้หลักได้ อืม
อสังหาริมทรัพย์การเงินการทองพ่อค้าวานิชคือคนที่ได้เหรียญเขาก็ business อะนักธุรกิจชัดเจนใบที่ 2คืออะไร8
ชัดเจนเลยนะ อืม
ดาบกังวล <laughs> กังวลอยู่ดาบมาประกบตัว8
เห็นไหม
ครับกังวล
ดาบคืออะไรความว้าวุ่นนะครับแต่เหรียญไงก็มีชัยไปก่อนแต่ดาบเนี่ยคือชอบครุ่นคิดก็อย่างที่บอกที่ผ่านมาก็คือนอนไม่หลับหรืออะไร
ครับ ใช่ครับ
อืมเห็นไหม
นะครับใบที่3อู Devil Devil บวกกับเหรียญเนี่ยขายตรงเลยนะคือแปลความหมายว่าเจ้าของบริษัททะเยอทะยานมีความมุ่งมั่น Devil คือกิเลสของมนุษย์แต่ถ้าบวกกับเหรียญเนี่ยคือเรานัก present นักค้าขายนักที่จะสามารถ present โฆษณาทรัพย์สินสิ่งต่างสิ่งของที่เราคิดเราจินตนาการให้เกิดมีมูลค่าได้นะครับอ๋อชัดเจน
อ๋อชัดเจนเลยนะตรงมา
ใบที่4 4เหรียญละเอียดประหยัดมัธยัสถ์รู้จักคุณค่าของการเงินด้วยนะ
จริงปะ มันมีประหยัดมากเลยเหรอ
ชัดเจนชัดเจน
ก็ใช้เงิน
นะครับรู้จักคุณค่าของการเงินนะครับเจ้าชายดาบมีความใจร้อนด้วยความใจร้อนเนี่ยมันไม่ได้เสียหายนะถ้าเราเป็นเหรียญเขาเรียกว่ากล้าคิดกล้าตัดสินใจคือคิดเร็วเดินเร็วตัดสินใจรวดเร็วนะครับอ่ะดูอูราชินีเหรียญถูกโฉลกแล้วครับทำธุรกิจกับความสวยความงามราชินีเหรียญอะไร
เออ อืม อืม อืม
เศรษฐีคนไฮโซคนรวยหญิงสาวอ่ะโอ
เห็นไหม ส่วนใหญ่จะมาอ้ย่างนี้หมดเลยนะครับธุรกิจที่เรามาในรายการเราเป็นไฮโซมันต้องเป็น
ใช่
อ๋อถูกต้องนะครับดูใบต่อไปเก้าดาบคิดกังวลเหมือนกันคิดไกลนะคือกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงขึ้นเก้าดาบนะครับ
แนวนี้หมดเลยนะ
ใช่ครับ
Chariot นี่ก็อดทนอูไพ่มีเหรียญมีดาบมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความกังวลใจพอสมควรแต่
อืม
Chariot ก็อุตสาหะอุริยะก็ export import แล้วครับนะครับใบที่8 10 ดาบโอ้โหโกดังโรงงานนะไพ่พวก10 ดาบนี่คือนิคมนะอีกหน่อยต้องเป็นเจ้าของโกดังโรงงานผลิต
ครับ
เออก็ธุรกิจใหญ่ขึ้นไง
เลยอ๋อ ถูกต้อง6 เหรียญกับ Wheel of Fortune นะครับ Wheel of Fortune ก็กงล้อสมบัติก็แปลความหมายว่าตรงดวงเลยครับเป็นเศรษฐีแน่นอนดาบเยอะเหมือนกันนะคือคิดเยอะกังวลใจหรือว่าวุ่นอันนี้ถ้าดาบเยอะคืออะไรกีฬานะครับฟิตเนสออกกำลังกายหรือนั่งสมาธิเพราะอะไรบางทีความจินตนาการของเราเองเนี่ยมันสร้างความกลัวสร้างความว้าวุ่นให้กับตัวเองได้
ครับ
Devil เนี่ยนะมันก็คือลักษณะของกิเลสคนที่ทำงานกับ10 เหรียญกับ Devil ก็คือ present จินตนาการค้าขายที่เราสามารถที่จะสร้างตรงดวงก็คืออาหารของกินความสวยความงาม
ค่ะ อื ม
กิเลสของมนุษย์ก็คืออะไรอยากสวยอยากจะโดดเด่นอยากจะมีความรู้สึกโดยเฉพาะคุณนู้นเนี่ยคุณฮิปโป
ครับ
ทำไมอะคะ
กิเลส
ไม่เลยนะคะน้องไม่มีกิเลสเลยดูตาน้องได้ฮะ
แล้วมีอะไร มีอะไร
มีแต่ อยากได้เงินวะ
นะครับก็ถือว่าพ่อค้าวันนี้นะตรงดวงเลยครับก็เป็นลักษณะของความใจร้อนเหมือนกันแต่ความใจร้อนนี่มันไม่ได้เสียหายเพราะมันเป็นเหรียญกล้าคิดกล้าตัดสิน
เออ อืม
ครับ
ใจ
อ่ะงั้น
ครับ
ให้คุณปิ๊กถามหนึ่งคำถามที่ค้างคาในใจมาตลอดหนึ่งคำถามเนี้ยเด็ดเลยฉันอยากรู้มากเรื่องเนี้ยที่ค้างคาในใจ
อ่ะ จ้า อ่ะ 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 เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องอะไรคะ
ธุรกิจอีกแหละ
ใช่ครับก็ธุรกิจ
แต่ดีใจด้วยนะ10 เหรียญไปก่อนแล้วไพ่ยิปซีสูตร10 เหรียญเนี่ยรวยเป็น100
ใช่
ล้านนะครับต้องบอกไว้ก่อนจริงไหมครับ
เออจริงค่ะเออนะอ่ะมา
10 ใบ9 เหรียญ50 ล้าน10 เหรียญ 100 ล้านคิงเหรียญพันล้านแสนล้านก็แทนด้วยคิงเหรียญนะครับสูตรของอาจารย์ขุนทองอัศนีณอยุธยานะครับเลือกให้10
อืม
ใบครับ
10 ใบค่ะ
10 ไปนะฮะ
ธุรกิจเลยนะครับ
นั่งนึกเรื่องคำถามที่ตัวเองถามไว้เลยนั้นเรื่องเดียว
<laughs> ผมพอแล้วได้10 เหรียญพอพอใจแล้ว
อืมเห็นไหมชัดเจนไง
ชัดเจนเลย
คือตอนนี้มาดูนะว่าเรื่องค้างคาจะเป็นเรื่องอะไรยังไงจะเป็นยังไงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยอันนี้ธุรกิจเลยแหละเขาถามเขาบอกมาแล้วยังไงประสบความสำเร็จไหม10
อื ม
เหรียญมันได้มาแล้วก็คิงเหรียญให้อัพขึ้นนะดูใบแรกครับราชินีจันทร์ความสวยความงามตรงดวง
ครับ อืม
พวกราชินีจันทร์เนี่ยเป็นไพ่แห่งเสื้อผ้าหน้าผมอาร์ตความสวยความงามก็คือทำธุรกิจตัวนี้ตรงดวงแล้ว
อย่างนี้เลย ถูกต้องแล้ว
ครับ
ก็คือผู้หญิงนะครับโอ้โห The Sun เลยชื่อเสียงเลยอยู่ใกล้กับคุณโบกัสคุณฮิปโป
อืม ขอบคุณค่ะ
คุณจอยโอ้โหคนดังเลยอ่ะ The Sun 10 ดาบเนี่ยไพ่10
คนดังคนดัง
ดาบนี่ไม่ต้องกลัวนะมันคือโกดังโรงงานคือการทำอะไรที่เกี่ยวข้องวิทยาศาสตร์เคมี
ใหญ่ๆอย่างนั้น
อาหารนี่คือความสวยความงามนะครับโอ้โห
ครับ
อืม
แปดไม้เท้าขยับขยาย The World ก็ได้โอ้โหเฮงจริงๆเรื่องธุรกิจ The World กับ The Sun นะแล้วก็ Hermit ความชำนาญโอ้โหไพ่ฤาษีนะครับแล้วก็2ถ้วย9ดาบ Hangman Hangman ก็คือตรงดวงอ่ะคือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อาหารเคมีอะไรต่างๆพวกนี้คือลักษณะของการทำอะไรตัวนี้เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จตรงดวงครับไพ่ไง The Sun The World นำเข้า Export Import ความสวยความงามแต่9ดาบ10ดาบก็เป็นเจ้าชะตาของตัวเองเหมือนกันนะผมแนะนำก็คือทำจิตใจให้แบบปล่อยวางบ้างสมาธิบ้างคือเราจะกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแต่ยังไงแล้วแต่ขอทายว่าประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับ
เอ
นะ
อตามที่คิดไว้นั่นแหละนะ
อู้ศิลปินดาราเลยเนี่ยอยู่ใกล้ศิลปินดาราคนดังเนี่ยขอโชว์ตัวที่แบบ
เห็นไหม เกรเกรคำนี้เลยพูดคำนี้
อ๋อ โอ้ เขา The Sun ก็ได้โอ้โหนะครับ
อย่าลืมเอาน้องกับอาจารย์หมอเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อาจารย์ไปด้วยอาจารย์ไปด้วยเอาพรีเซนเตอร์เอาโชว์กันเลยทั้งสองคนนี่ เดี๋ยวทำงานโชว์ก่อนทำงาน
<laughs> อย่าลืมอย่าลืมอ่ะ
ครับ
แต่ก่อนจากกันไป
จ้ะ
ครับ
นิดหน่อยนะคะวันนี้เรามีของเป็นของที่ระลึกให้กับทางคุณปิ๊กด้วยนะคะเป็น
อ่ะ จ้ะ
ครับ
เสื้อไนกี้ทางด้านหลังนี้คุณปิ๊ก
อ๋
อ
อยู่นี่
อ
ืม
จ้ะ
เป็นเสื้อแท้นะคะ
สวยมากเลยครับ
ใช่
สนับสนุนโดยนะคะท่านคณะกรรมการของเรานั่นเองนะคะที่บริหารเรื่องของรายการของเรานั่นเองนะคะ
คุณ ใช่คุณรัตดา
ครับ
ใช่นะคะแน่นอน
ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของเราเลยนะครับ
ถูกต้องนะคะสุดท้ายนี้อยากให้คุณปิ๊กฝากหน่อยค่ะเกี่ยวกับการทำธุรกิจแล้วก็การดำรงชีวิตในปัจจุบันสำหรับเด็กรุ่นใหม่ค่ะอืม
ครับ ครับ
อืม
ครับก็ สำหรับปิ๊กนะฮะก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับที่กำลังคิดนะครับหรือกำลังลองนะครับจะทำธุรกิจนะครับก็อยากจะให้มีความนะครับ
การตัดสินใจ
กล้าตัดสินใจนะครับรักในอาชีพที่เราจะอยากทำจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีความอดทนครับสำหรับปิ๊กก็กำลังเริ่มทำนะครับ
อืม อืม
อืม
ก็ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จแต่ก็
อืม
นะครับก็อยากจะให้ทุกๆคนนะฮะ
อ่า
ก็มีความ
มีความมั่นใจ
มั่นใจแล้วก็อดทนครับ
มั่นใจ
เออนะคะ
แล้วก็ติดต่อยังไงนะบอกก็
เออติดต่อยังไงถ้าสมมติเขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยยังไง
บอกด้วย อ่าใช่ เนี่ย present
ครับ
คะ
เลยครับ
ก็ถ้าสนใจนะครับ search เลยครับคำว่าชาลิสนะครับกูต้าก็ได้นะครับขึ้นในหน้าหนึ่ง
อืม
Google เลย
เออแป๊บเดียวนั่นแหละชาลีปุ๊บปุ๊บปั๊วเลย
อืมเผื่อใคร อ๋อ อ๋อเผื่อใครก็จะไปสนใจเป็นผู้แทนจำหน่ายได้
ได้ครับ
เออก็ได้
ได้เลยครับ
ใช่ไหมครับโอ้โห
เหมือนกัน แล้ววันนี้คุณปิ๊กก็ใจดีด้วย
อืม
ให้สำหรับคนที่ส่ง SMS มานะคะทั้งหมด10คนถ้าใครอยาก
โอ้โห
ใช่ครับ
ได้นะคุณผู้ชม
โทรด้วย
โทรด้วย SMS ด้วยเราจะสุ่ม
อื ม
ใช่ครับ
เฉลี่ยนะคะสำหรับ
อ่า
SMS เนี่ย
วงเล็บไว้นิดนึง
วงเล็บ มานิดนึงว่าของรางวัลด้วยนะ
อ่า
ครับ
คะเดี๋ยวเราจะสุ่มจับให้คุณผู้ชมนะ10คน
ใช่
ขอบคุณมากเพราะเนี่ยราคาคุณไม่ใช่กะโหลกกะลาม้าหมุนจิกาเบลนะ 1,500 บาทคุณผู้ชมสำหรับ
อ่าโอ้โ
ครับ
ชาลีสไม่ใช่
ห
ใช่ครับ
ราคา 200-300ตามตลาดนัดนั่นของปลอมค่ะอันนี้คือของแท้นะคะราคา 1,500 บาทถูกต้องตามอย.ทุกอย่างเลย
อ้อ อ้อ อืม อือ
ครับ
วันนี้ไงขอขอบคุณคุณปิ๊กมากเลยค่ะ
หือ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะคั
ที่สละเวลา
บ
รับขอบคุณ
มาให้กับพวกเราทุกคน
ขอบคุณครับ
ครับ
นะคะในการเรียนรู้เกี่ยวกับการธุรกิจแบบคนรุ่นใหม่
อืม คนรุ่นใหม่
ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาโฮโลไลฟ์ใครอยากทราบเรื่องดวงชะตานะคะโทรเข้ามาได้หรือส่ง SMS มาให้เร็วให้ไวพีแค่10รางวัลเท่านั้นสำหรับของรางวัลจากชาลีสนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรก่กันค่ะ
รางวัล ใช SMS ต้องวงเล็บนะครับของรางวัล
นะ
โฮโล hiso.